คลิปที่แล้วหลังจากที่เรากินหมูหันนะครับ ตอนนี้ก็คือ หนังกรอบมันหมดละ ตอนนี้ก็เหลือแต่เนื้อนะครับ วันนี้ผมแทะเอาแต่เนื้อเลยครับ วันนี้ผมจะเอามาคั่วพริกเกลือเหมือนเดิมนะครับ เป็น วันนี้ใช้สูตรพริกแห้งนะครับ นี่ครับพริกแห้งโขลกหยาบๆจะได้ความเผ็ดแล้วก็ความหอมนะครับ อันนี้หมูหันนี่ชำแหละเอาแต่เนื้อเลยนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นกระเทียมนะครับ กระเทียม รากผักชี พริกแห้ง แล้วก็อันนี้ผักชีต้นหอมนะครับ เดี๋ยวเรามาโรยหน้านะครับ ส่วนนี้หมูหันนี่เดี๋ยวเราไปคั่วเครื่องก่อนนะครับ เดี๋ยวก็เอาหมูลงมาลวนนะครับ ปรุงเครื่อง คั่วพริกเกลือกันนะครับ วันนี้แบบหอมๆเลยครับ สุดยอดเลย ไป เดี๋ยวลงมือเลยนะครับ มาครับ ตั้งกระทะใส่น้ำมันไปสักหน่อยนะครับ ไม่ต้องใส่หลายครับ เดี๋ยวน้ำมันจากตัวหมูก็จะออกมานะครับ มาครับ กระเทียมลงก่อนเลยครับ กลิ่นหอมมาเลย สุดยอด วันนี้ผมสับหยาบๆนะครับ เอาเปลือกด้วยนะครับ ความหอมจากเปลือกกระเทียมนะครับ นี่ครับ รากผักชีลงไป กลิ่นหอมมาก ต่อไปครับ พริกแห้งครับ ลงไปเลย <coughs> ใส่เกลือไปนิดนึงครับ โอเค คั่วพริกเกลือ <coughs> มาแล้วครับ กลิ่นหอม โอเค หมูหันครับ ลงเลย โอ้ <coughs> ตก ตก <coughs> นี่ครับ ใส่ไปครับ ทำการคั่วครับ คั่วไปสักพักหนึ่งครับ แห้งๆ เลยครับ กลิ่นหอมเลยครับ เพิ่มความกลมกล่อม ผงปรุงรสนิดนึงครับ พริกลงไป จึ๊บ เติมความกลมกล่อมซีอิ๊วขาวครับ นิดนึง โอเค นี่ครับ คั่วให้มันแห้งอีกสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวโรยกับผักชีต้นหอมนะครับ ครับ ใช้เวลาคั่วพักหนึ่งนะครับ เอาละครับ คั่วแห้งแบบสุดๆ แล้วครับ ถึงเวลาเอาผักชีต้นหอมโรยครับ เนี่ย ใส่เข้าไป นี่ครับ สีสันหน้าตาน่ากินเลยครับ กลิ่นหอมก็มา มาครับ เดี๋ยวตักเสิร์ฟ กินข้าวพร้อมกันนะครับ นี่ หอมฉุยเลยครับ มาครับ เดี๋ยวตักเสิร์ฟเลยครับ เอาละครับ เรียบร้อยแล้วครับ ดูดิครับ สุดยอดเลยครับ หมูหันคั่วพริกเกลือนะครับ เข้มข้นหอมๆ เลยนะครับ มา เดี๋ยวมาลองชิมผ่อนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ นี่ มาชิมกันเลยนะครับ หมูหันคั่วพริกเกลือ วันนี้มีข้าวสวยนะครับ มาครับ ชิมหนังก่อนเลยครับ นี่ ชิ้นใหญ่ๆ มีความเผ็ด เค็ม แล้วก็หอม หอมกระเทียมกับพริกแห้งอะครับ รากผักชี กลิ่นมาหมดเลย นะครับ พันแห้งๆ สุดยอดเลย โฟกัสอยู่ครับ แซ่บขนาด มีความหอมของเครื่อง ดูครับ เป็นกระเทียมกับพริก สุดยอดเลย เข้ากันดีดีครับ จะเป็นกับข้าวก็ได้ กับแกล้มก็ดีครับ เมนูเนี่ย กับแกล้มน่าจะเหมาะกว่าผมว่า ดูครับ ชิ้นใหญ่ๆ ครับ ผัดแห้งๆ อร่อย เผ็ดจัด เผ็ด หอมเครื่องเทศ นี่ครับ มีรากผักชีเยอะๆ ถ้าใส่ยิ่งเยอะยิ่งอร่อย สูตรนี้เลยนะครับ เพราะว่า เอาหมู เอาเนื้อ เนื้อนี่น่าจะเด็ดกว่านี้ครับ มีกลิ่นหอมของเนื้อนะครับ เดี๋ยววันหลังผมจะลองทำ เอาเนื้อมาคั่วพริกเกลือดูนะครับ นี่ เดี๋ยวครับ อีกทีครับ นี่ไงครับ มีหนังติดด้วย สุดยอดเลยครับ โอเคครับ เอาละครับ พอหอมปากหอมคอครับวันนี้ มีหมู มีเนื้อ มีไก่ ไก่ก็น่าจะโอเคนะครับ ไก่ผัดพริกเกลือเนี่ย น่าจะเด็ดนะครับ ลองเอาไปทำกันดูครับ สูตรนี้ง่ายๆ ครับ อร่อยอร่อยในครัวเรือนนะครับ นี่ครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ สุดยอดเลยครับ